เอาละครับผมก็สวัสดีนะครับแฟนๆเกม One Piece Treasure Cruise ทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนาะผมก็จะมาแนะนำนะครับตัวละครนะครับที่อ่าควรแลกเนาะสำหรับเกม One Piece Treasure Cruise นะครับผมไอ้ความหมายคำว่าตัวละครที่ควรแลกอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเพื่อนๆด้วยนะครับว่าในทีมอ่ะเราขาดตัวอะไรมากที่สุดนะครับแล้วก็อยากได้ตัวละครตัวเนี้ยมาเติมเต็มให้ทีมเราแข็งแกร่งแล้วก็ผ่านดันลงบอสได้ง่ายๆนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแล้วกันเนาะเอออย่าใช้คำว่าควรแลกเลยจริงๆไม่ควรใช้ว่าควรแลกอะไรที่บอกไปเนาะเอาเป็นว่ามาแนะนำดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยววันนี้จะมีตัวอะไรบ้างนะครับที่ผมคิดว่ามันโอเคในการที่จะนำเขาเรียกว่าอะไรเป็นโมเดลหรือโมอะไรสักอย่างเป็นเหรียญนะไปแลกไหมว่าตัวเนี้ยมันคุ้มค่าขนาดไหนแล้วก็มีความสามารถ skill อะไรนะครับผมมาเข้ามาที่กาชาเลยครับ เข้ามาที่บาร์เนาะตอนนี้ระหว่างที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย อ่ามันก็มีในตัวของอ่ากาชานะครับไคโดแล้วก็บิ๊บมัมซึ่งเป็นตัวใหม่ที่ค่อนข้างจะโหดนะครับมีหนึ่งตัวมีสองร่างนั่นเองนะครับต้องบอกว่า โหดอยู่พอตัวเลยสำหรับสองตัวนี้นะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้เนาะในการลงดันต่างๆได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับสองตัวนี้เนาะแต่ใครพอมี อ่าเพชรเหลือก็ลองสุ่มดูก็ได้เนาะแต่อืมแต่ที่ผมเล่นมาก็ยังไม่ค่อยได้ใช้มาก <laughs> จะพูดทำไมเนี่ยเนาะโอเคไม่เป็นไรเนาะสำหรับคนที่อยากสะสมก็สุ่มไปครับโอเคพอเราเข้ามาที่หน้าของบาร์แล้วใช่ไหมครับผมเราจะเห็นว่าตรงนี้นี่สามร้อยสี่สิบเอ็ดตัวนี้มันจะบวกทุกครั้งจากการที่เราสุ่มกาชานะใครที่สุ่มกาชาเยอะมันก็จะได้เหรียญโจรสลัดตรงนี้ครับโมเดล Exchange ตรงนี้ปุ๊บอ่าตัวนี้นะเวลาที่ผมทำคลิปอยู่ตอนนี้จะเหลืออีกห้าวันเนาะมันน่าจะรีทุกๆเดือนก็คือถ้าเกิดเดือนเมษามันก็จะมีตัวละครใหม่อัปเดตเข้ามาให้เราสามารถที่จะแลกได้นะครับคอนเทนต์ตรงนี้ผมก็ว่าผมจะ ทำเพิ่มขึ้นมานะทุกๆเดือนนะเพื่อเป็น อ่าตัวให้เพื่อนตัดสินใจนะครับผมหรือว่าชี้แนะหน่อยว่าไอ้ตัวพวกเนี้ยอยากจะให้แลกตัวไหนดีนะครับอย่างที่ผมบอกไปเลยคือ ตัวตรงเนี้ยมันอยู่ที่อ่า ทีมของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆขาดอะไร นะครับก็แลกตัวที่ขาดนะครับหรือแลกตัวที่เราเป็นแฟนคลับตัวนั้นอย่างเช่นผมเป็นแฟนคลับของลูฟี่ใช่ไหมผมก็จะจะแลกลูฟี่มาเก็บให้ทุกตัวอะไรประมาณนี้เนาะแต่วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับตัวที่ เหมาะสมแล้วกันให้ถือว่าแลกไปแล้วคุ้มนะครับแล้วก็ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับมาถึง มาดูในแถวแรกก่อนในแถวแรกนี่ต้องบอกว่าเป็นตัวละครหกดาวนะครับที่ค่อนข้างที่จะใหม่นะครับและค่อนข้างที่จะมี skill ที่ เฉพาะทางอยู่เหมือนกันนะครับผมมาดูในส่วนของตัวที่ผมแนะนำให้แลกก่อนเลยดีกว่าถ้าตัวไหนที่ผมไม่อยากให้แลกผมก็จะแบบพูดนิดนึงแล้วกันแล้วก็ผ่านไปเลยนะในเนี้ยจริงๆแถวแรกเนี่ยเราไม่ต้อง คือแทบไม่ต้องแบบ มองไปก็รู้เลยว่าควรแลกตัวไหนเนอะสมมติคนที่แบบอยากจะแลกอยู่แล้วนะครับตัวแรกเลย เป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจากแชงกลุ่มนะครับ มือผมเคยทำคลิปตัวละคร อ่าห้าดาวหกดาวเออหกดาวเริ่มต้นนะครับ ไปแล้วเนาะคือแบบ แชงมาเป็นอันดับหนึ่งในใจผมเลยนะครับ เป็นตัวที่ อ่าผมมาหยิบเอาไปใช้ในทีมบ่อยมากๆ คือเวลาจัดทีมลงไปด่านไหนที่ไม่เคยเล่นอ่ะ ผมจะติดแชงคูดเข้าไปด้วยตลอดเลยนะ ใช้คำนี้เลยว่าตลอดเป็นตัวหนึ่งตัวเลยที่ผมติดเข้าไปตลอดนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกว่าทำไมเราควรจะแลกเนาะถ้าเกิดคนที่ยังไม่มีเนาะเพราะว่าตัวของแชงนะครับ เมื่อเรากด skill นะครับ สลับตัวใช่ไหมก็จะเพิ่ม พลังโจมตีให้กับเพื่อนนะครับ ทุกตัวเลยนะ หนึ่งจุดห้า นะถ้าผมจำไม่ผิดนะในตัวของแชงแชงกลุ่มนะครับ มันโคตรดีเลยกดรูดลงมาข้างล่างนะครับ มันจะเพิ่มพลังโจมตีไปเลยเนี่ย หนึ่งจุดห้า ให้กับทุกตัวในทีมรวมถึงจะทำการเปลี่ยนสล็อตนะครับ เพื่อนที่อยู่ตรงข้ามกับแชงนะเป็นรูปเครื่องหมายบวกครับ มันจะเปลี่ยนตามแนวนั้นเลยเนาะเป็นลูกแก้วตรงสีโคตรดีนะบวกไป หนึ่งจุดห้า นะครับ เหมือนเราได้ buff พลังโจมตีไปเลย หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ท่าไม้ตายของแชงนี่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ผมชอบมากนะครับ เพราะว่าจะทำท่าไม้ตายในการตัดเลือดนะครับคู่ต่อสู้ลงนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ และก็ยังจะทำในที่สำคัญ อันนี้โคตรสำคัญและดีมากๆเลยเพื่อนๆ บางคนอาจจะชอบมองข้ามค่านี้นะก็คือการ set chain multiple นะคือตรงนี้จะล็อก chain สามจุดห้า นะครับ สามจุดห้า เลยนะเว้ยสาม turn นะครับ ตัวล็อก chain ตัวนี้ประโยชน์มากในการที่เราตีนะครับ มันจะช่วย boost damage ของเราได้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ เราต้องเข้าใจ mechanic ตรงนี้ก่อนเนาะไอการล็อก chain เนี่ยว่ามันโคตรสำคัญเลยเนาะในการที่เราจะปิดบัญชีบอสนะครับผม โอ้โหคือแบบ perfect แล้วก็ดีมากๆนะครับ แล้วก็ยังไปเป็นกัปตันได้ด้วยนะ ที่จะจะสามารถที่จะล้างใบกัปตันนะครับ เป็นอะไรที่โคตรดีเลยเนาะถ้าใครที่ยังไม่มีแชงนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ คือตอนนี้คือสมมติถ้าเรามี สี่ร้อย แล้วเราเล็งแล้วเราอยากจะแลกครับ ผมก็แนะนำเป็นแชงกลุ่มตัวแรกเลยที่คิดว่า คนที่เล่นเกมเนี้ยควรจะมีติด ไอ ดี ไว้เนาะสักตัวหนึ่งจริงๆ แล้วคุณจะรู้สึกเลยว่าแม่งโคตรมีประโยชน์เลยสำหรับแชงกลุ่มนะครับ แล้วก็ถามว่าตัวอะไรที่รองลงมา จริงๆในสี่ตัวเนี้ยผมมีหมดเลยนะครับ ก็เนี่ยแรลลี่เนี่ย แรลลี่เนี่ยผมเปิดได้หลายตัวมากเนาะแต่แบบไม่ค่อยได้ใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ใช้ค่อนข้างยากด้วย skill ท่าไม้ตายของเขานะครับ จะดี มันถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ดีขนาดนั้นนะครับ แต่มันจะมีความสามารถที่จะตีเข้าทะลุทุกเกราะนะครับ แต่เมื่อเขาต้องกดท่าไม้ตายคนเดียวด้วยนะ ใน turn นั้นแล้วก็จะบวกอ่าบวกพลังโจมตีให้สายธงมั้งถ้าผมจำไม่ผิดไอ้สายสมุดจดกับสายปืนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะคือมันค่อนข้างที่จะ ใช้ยากนิดนึงนะครับเนี่ยสายธงแล้วก็สายหมัดอ่ะเออสายธงสายหมัด แล้วก็จะตีทะลุผมไม่แนะนำให้แลกดีกว่าเนาะคือตัวเนี้ยมันมันเก่งก็จริงอะ ulti ค่อนข้างมีประโยชน์แต่มันจะใช้ได้แค่ตัวเดียวนะ คือถ้าเกิดเรากดท่าไม้ตายของตัวอื่นไปด้วยอ่ะมันจะทำให้ skill ของแรลลี่อ่ะมัน drop ลงไปเยอะเลยนะครับผมก็ไม่ไม่แนะนำให้แลกเนาะอืมเอาเราเปิดให้ได้ดีกว่านะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็น เพโลอ่านะเพโลน่ากับทางด้านมิฮอคนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ถามว่าก็โอเคไหมก็โอเคระดับหนึ่งเนาะถ้าไม่ตายก็ทำการตัดเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะเปลี่ยนลูกแก้วที่เป็นลูกแก้วว่างเปล่าปะหรือว่าลูกแก้วลูกแก้วมืดมนเนี่ยจำไม่ผิดเนาะเป็นลูกแก้วตรงสีนะครับแล้วก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่า เหมือนกับทำดำจริงๆมันก็ตัดเลือดเนาะแต่จริงๆผมก็ ไม่ค่อยแนะนำให้แลกอยู่ดีเนาะตัวเนี้ยจริงๆนะคือถ้าสี่ตัวเนี้ยที่ผมแนะนำให้แลกสุดก็น่าจะเป็นอ่าทางด้านของแชงคูดนะครับผมเป็นสี่ตัวนี้เนาะเออ เก็บไว้แลกตัวต่อไปดีกว่าถ้าเกิดเราไม่มีตัวที่ต้องแลกแชงคูดนะครับโอเคมาดูแถวล่างเนาะ แถวล่างนี่แบบ ตัวที่ผมคิดว่าน่าใช้งานสุดก็น่าจะเป็นตัวเนี้ยครับ สามแม่ทัพขนมหวานนะครับผมทางด้านของแคคเกอร์เนาะเพราะว่ามี skill ที่ค่อนข้างที่จะ buff ตัวละครดีได้แล้วก็โคตรเยอะเลยเนาะเมื่อกับตามเป็น fighter slash strike อะไรพวกเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไรมันมี buff ที่ค่อนข้างที่มีความหลากหลายนะครับสามารถที่จะ buff ทั้งล็อก multi เพิ่มพลังโจมตีนะครับตามสายของกัปตันเนาะอืมเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าโอเคนะมีติดทีมได้ไม่แปลกนะครับผมเนาะหลังนี้เรามาตัดสินใจทีเนาะแฮกเกอร์เนาะถ้าจะแลกผมก็แนะนำนะครับเพราะว่ามัน buff ดีโอเคมาดูในแถวที่สามครับ แถวที่สามคือแบบอืมจริงๆมันก็ที่ผมแบบเนี่ยใส่ถ้าเกิดมันมีแค่สี่ตัวนี้ตอนที่ใช้งานใช่ไหมโซโลนี่ตัดทิ้งเลยครับแล้วก็โบอาก็ตัดทิ้งเลยครับช็อปเอิมอูซบบอกอูซบใช้แค่ บางด่านอะแต่สมัยนี้ก็ไม่ค่อยแทบไม่ได้ใช้แล้วอะจะมีก็แค่ตัวนี้ครับรอครับที่ผมยังใช้อยู่เนาะเพราะว่าจะทำ damage ได้ตั้งสามแสนเนี่ยต่อศัตรูหนึ่งตัวนะครับเราจะ boost สายทุบอะเออตั้ง สองจุดห้า เนี่ยเยอะนะปั๊บต้อง สองจุดสองห้า นะครับผมแล้วรวมถึงตัวเนี้ย จะมีความสามารถที่จะไปหกดาวบวกได้ด้วยแล้วก็ skill ของเขาจะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็เอาไปลง พี วี พี ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเหมือนกันเนาะตัวนี้ผมเคยเอาไปลงอยู่นะครับใช้ได้ตัวนี้รอตัวนี้โอเคเลยนะครับผม buff สำหรับสายทุบดีมากๆอีกตัวหนึ่งโอเคมาดูแถวสุดท้ายเนาะจริงๆแถวเนี้ย มันมีตัวที่น่าแลกเยอะมากๆเลยเนาะเริ่มมาจากจินเบตัวนี้เลยจินเบตัวนี้ครับผมมองว่าดีนะ คืออะไรที่ทำการเปลี่ยนลูกแก้วแล้วก็ buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับทั้งทีมมันเป็นอะไรที่ดีมากๆระดับหนึ่งนะสำหรับผมนะนี่สำหรับผมเองเนาะก็จินเบนะครับจะทำ เขาเรียกว่าอะไร มันมันจะทำการเปลี่ยนลูกแก้วนะครับของสาย ต่อสู้อะให้เป็นสล็อตที่ตรงสีนะครับเอออันนี้ดีมากๆเลยนะรู้สึกหกดาวบวกจะทำ damage ใส่ศัตรูด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับจินเบตัวนี้เนาะเปลี่ยนลูกแก้วถ้าใครที่ยังไม่มีตัว buff สายหมัดดีๆเนาะผมก็จะแนะนำจินเบนะครับผมมาดูที่อาอาคาอินุป่ะเอออาคาอินุตัวนี้ก็โหดนะ คือโหดยังไงโหดตรงที่มันสามารถจะ skill ของเขาจะเปลี่ยนสล็อตทุกสล็อตเลยนะครับรวมถึงสล็อตอ่ามืดมนด้วยเนาะจะเปลี่ยนเป็นสล็อตสีแดงและสีม่วงเลยนะครับมันจะ random เนาะตัวนี้แล้วก็จะ boost effect นะครับผมไป สองจุดสองห้า โคตรเยอะนะ สองจุดห้า อย่างเหมือนกับทางด้านของรอเลยตัวนี้เป็นตัวที่ buff สีแดงและสีม่วงค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยเถอะใครที่ยังขาดตัว buff สีแดงสีม่วงนะก็แนะนำเป็นตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่ง ก็จะเป็นของ อาร์ โอ ดี นะครับ ตัวนี้จะทำการเปลี่ยนสล็อต <laughs> เจอแต่ตัวตัวเปลี่ยนสล็อตคือมันความสามารถเอฟเฟกต์มันก็จะคล้ายๆกับของอาคายนุเนาะแต่ตัวนี้จะบวกพลังโจมตีนะครับของสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนั่นเองไป สองจุดสองห้า เท่านะครับผมหนึ่ง turn อืมคือมันอย่างที่บอกคือถ้าใครขาดตัวที่ buff ดีๆอย่าง buff สีฟ้าสีเหลืองอ่ะเราสามารถที่จะเลือกตัวพวกนี้ไปเติมเต็มให้กับ ไอ ดี ของเราได้นะครับเพราะว่า ด่านคิซุนะอะไรพวกนี้มันก็จะกำหนดเป็นสีสีลงใช่ไหมตัวพวกนี้มันจะสำคัญนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปสักพักเราจะรู้เองนะครับว่าไอ้ตัวพวกนี้มันสำคัญยังไงเนาะอืมนะครับผม นี่คือความคิดเห็นของผมนะครับผมแล้วก็เออลืมบอกอย่างหนึ่งแชงกลุ่มตัวนี้มันเอาไปลง พี วี พี ก็พอได้เนาะเป็นสายป้องกันนะครับจะค่อนข้างที่จะทำให้ทีมของเราค่อนข้างที่จะมีความถึกเนาะเออถ้าแลกได้นะถ้าถึกนะผมก็อยากให้แลกแชงไว้นะครับผมประมาณนี้เนาะสำหรับความคิดเห็นผมก็จะมีแชง มีแครกเกอร์มีรอนะครับตัวสามตัวข้างล่างเนี่ยแลกได้หมดเลยเนาะเธอเรายังไม่มีตัว buff นะครับตามสายที่เราเล่นไอ้นี่ไม่ต้องไปแลกมันนะข้ามแล้วก็ตัดทิ้งกันไปเลยนะครับไม่ต้องไปแลกมันโอเคนี่ก็จะเป็น ความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับว่าถ้าเกิดในเดือนนี้จะแลกตัวอะไรนะครับผมก็จะแลกแหละหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยตามเราคืออย่างที่บอกคือว่าเราต้องดูทีมของเราเป็นหลักเนาะว่าเราจะแลกตัวอะไรดีนะครับผมดูทีมของเราแล้วทีมเราขาดอะไรบางคนอาจจะมีแชงกลุ่มแล้วก็ไม่แลกก็ได้บางคนอาจจะมีแรลลี่แล้วมีเพโลน่าแล้วแต่ยังขาดตัวของ อ่าลองกลุ่มก็แลกไปก็ได้อันนี้ก็แล้วแต่คนแต่แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแล้วแต่ไอดีเพื่อนๆนะผมไม่สามารถไปบังคับได้อยู่แล้วเนาะอันนี้ผมเป็นแค่การแนะนำของผมเองหลังจากที่ผมเล่นเกมนี้มาสักพักแหละแล้วก็รู้ว่า <laughs> ตัวไหนมันมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเนาะอยากให้แลกเป็นอันดับต้นๆแล้วเราจะเล่นเกมได้ค่อนข้างที่จะสบายขึ้นนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับถ้าเกิดใครนะครับผมที่ชอบคลิปแบบนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วคราวหน้ามีคลิปหรือมีเทคนิคข่าวสารไอเดียเกมนี้ผมก็จะมาอ่าแนะนำเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม